เดี๋ยวมึงดูทหารหารของกูไอ้หัว
เชิญพ่อ ทหารสี่เราทัพพร้อมแล้ว
ตัวทัพหน้าอีหน้าไหน ถอยแม้แต่ก้าวตีนกา กูจะตัดหัวมัน
รับได้เก้า
ขาดเหล่าเก่าท่านเหล่าเก่าท่านขยันยิง
ไอ้สมัยนี่มันถนัดธนู
พลธนู
ขยับยิงแม่นยำ ไม่ย่อย่นลงมา
ไอ้นี่ธนูยิงเก่ง เมื่อเย็นไปปาเป้าไม่ไม่ค้าไม่ให้ปลาสองรอบ
ทำไม
ได้ลูกโป่งได้ไอ้ตุ๊กตามาประตูสองตัว ฉากแรกมันจะมากู้ว่ากักนี้แหละ นี่ตัวนี้เนี่ย
ผ่านหอกเธอหอก
เสมอ
ไม่ธรรมดา
ถือหอกออกผจญ
ไอ้นี่ถนัดหอก
น้อยคนที่หอกจะสูงกว่าตัว
แต่ละคนกล้าทำนานหยุดเออ
วันก่อน
ทำไม
ซ้อมของทวน ตีหัวตัวเองแตก ทวนไม่พ้นหัว ไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไอ้นี่แหละเก่งที่สุดในสี่เหล่าทัพ
ทหาร ดาบ
ข้าดาบแหว่งดาบแหว่งดาบวับวับแตงจะฟันแทงแต่ละที ไม่มีผิด
เดี๋ยวมึงดูลูกรักของกู ยิ่งใหญ่ สง่าราศีและแข็งแรงที่สุดในสี่เหล่าทัพ
ไอ้ขวัญ ใครจะไม่เกินไอ้ขวัญแล้วพ่อไอ้ทหารมา
ผ่านมาขี่มาขี่มามาประชิด
ลูกรักของพ่อ
อัตรามิมิยนจอต่อการเอ้ย
โอ้ย
พวกเราเราทานชำนาญยุดลิทธิลุดเกียงไกรในสนามไม่ผ่านศึกจริงใช้ในสงคราม ไม่เคยข้ามเคยคันทันภัย
สัญญาณภาพขององค์กฤษดา
เชิญ ทหารพร้อมแล้ว ยกทัพสู่ตองอูประเทศ
มุ่งสู่สมรภูมิรบ เพื่อจะปาตองอูประเทศ และอังวะให้รู้ว่ากฤษดานั้น มีแสนยานุภาพขนาดไหน นี่คือกำลังพลของเกษดา เรื่องราวกำลังจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมนะครับ ในท้องเรื่องผู้เสียสละ จากทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สอนบุตรสุดรักนำทีมงานโดยดีโน่สุดรักและแน็คกี้เดอะคอมมีเดี้ยนโอ้
เชิญเสด็จ
เฮ้โอ้
เฮ้
เฮ้
ยกองทัพอิสลามมุ่งสู่ตองอูประเทศ
โอ้ เฮ้
ไปเว้ย
กองทัพของเกษดามุ่งสู่สนามรบ.
พวกเรา